สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาอัปเดตสถานที่ฟาร์มตังที่ดีที่สุดวันนี้คัดมาแล้วนะครับ3ที่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ซึ่งไอ้3ที่เนี้ยผมบอกก่อนเลยว่า มันมีข้อดีก็คือว่าปลาระดับแพงๆเนี่ยมันออกง่ายนะครับอย่างตัว ลบ65 70 80อะไรพวกเนี้ยมันออกง่ายนะครับมันก็เลยฟาร์มตังได้ไวอ๋อและที่สำคัญเลยคือตอนนี้ผมมากับเบ็ดที่ตึงที่สุดในการฟาร์มเงินแล้วนั่นก็คือเบ็ด15ล้าน Ethereal Prism Lot ที่มันฟาร์มตังดีที่สุดก็เพราะว่ามันมีโอกาส 50% เลยนะครับที่จะทำให้ ปลาของเราติดราคาคูณ8เวอร์ อย่างเวอร์มา เรามาดูสถานที่แรกกันนั่นก็คือบ่อคาเคน เราจะวาร์ปตรงนี้ ด้วยหัวใจสุดลงมาแล้วก็เตรียมชุดดำน้ำให้เรียบร้อยครับก็ใครไม่เคยมานะครับคุณพลาดแล้วมาเปิดประตูซะนี่มันจุดฟาร์มตังที่มาง่ายอยู่นะอุ๊ยคาเคนเกิดก็เดี๋ยวผมจะลอง test นะครับด้วยการ เปิดออโรรา1อันแล้วเราก็จะตกจนกว่าออโรราจะหมดแล้วเราก็จะไปขายปลาทั้งหมดดูเสกออโรราเลยนี่ โอเคเริ่มเลยทุกคนตก นี่เห็นไหมตัว65พวกเนี้ยมันออกง่ายนะครับตัว70ตัว80เนี่ย นี่ ตัว60และยิ่งถ้าติดคูณ8นะตัวหนึ่งก็ หลาย น่าจะหลายหมื่นอยู่อะ หรือบางตัวก็ติดเป็นแสนเลยนะผมไม่แน่ใจเรื่องราคาเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ขายรวม เอ๊ะอันนี้ติดคาเคนใช่ไหม เราไม่นับแล้วกันนะคาเคนเดี๋ยวเราจะแยกไว้ และติดแอนิเมชันไงเสียเวลาไปนิดนึงไม่เป็นไรนิดหน่อย นี่ไงลบ70ตัวนี้จะแพงสุดๆแล้วนะในบ่อนี้ มีลบ75ด้วยนี่ แสดงว่าตัวนี้สิที่แพงที่สุด ผมก็จำไม่ได้ละใช่ ตัวนี้แหละโอ้โห เห็นไหมทุกคนคือแบบว่า ตัวแบบว่าเหลืองชมพูเนี่ยมันออกไวมากออกถี่มากเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตตัดไปตอนที่ครบออโรราหมดแล้วเลยละกันเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ ดูเหมือนออโรราจะหมดแล้วนะทุกคน ตัวนี้ก็คงเป็นตัวสุดท้ายแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไป ขายปลาทั้งหมดที่เรามีกันจะบอกว่าการฟาร์มในคืนออโรรานะครับถ้าเกิดว่าเราจะฟาร์มตังจริงๆเนี่ย เราไม่ควรเปิดออโรราเองสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าออโรรามันก็ค่อนข้างแพงนะครับ ไปเล่นเซิร์ฟที่ มีคนอื่นเปิดให้นะครับคนใจดีหรือว่าเราจะหาเพื่อนมาช่วยกันเปิดออโรราก็ได้โอเคเรามาดูราคาปลาที่เรามี ขายได้ทั้งหมดเท่าไหร่ โอ้1 ล้าน my god เฮ้ยเดี๋ยวนะมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ หรือว่าผมเผลอขายคาเค้นไปตัวหนึ่ง ก็ไม่นี่นะอุ้ย มันถึง1 ล้านเลยเหรอเนี่ยเอ้ยเป็นไปได้ทุกคน แสดงว่าการเปิดออโรราด้วยตัวเองก็ถือว่าคุ้มทุนนะเนี่ย my god โอเคครับที่แรกผ่านไป ไปดูที่ที่2กันดีกว่า เราจำเป็นจะต้องเอ้ย ผิดตัว เราจำเป็นจะต้องดำน้ำลงไปนะครับที่ที่ผมจะพาไปนั่นก็คือชั้น3ของมาเลนาเวลนะครับผมจำชื่อไม่ได้แล้วขอดูก่อนน่าจะที่นี่แหละมั้ง Abyssal Zenith เอาไว้ว่ามันคือชั้น3ทุกคนเราก็จะต้องใช้เวลาดำน้ำไปประมาณครึ่งชีวิตของเรานะทุกคนมันทำมาโคตรไกลอ่ะเอาแล้วนี่เป็นอะไรนี่ลำบากจะขับเรือขออนุญาตตัด ไปตอนนี้ถึงเลยละกัน ถึงสักที ขอร้องนี่คือชั้น3นะครับสถานที่ที่เราจะมาฟาร์มตังกันเสกออโรราก่อนนะทุกคนชิง เราจะมาดูความรวยของที่นี่กัน ระวังอย่าตกบ่อนะทุกคนเดี๋ยวโดนงาบนี่มาแล้วลบ60เอาจริงถ้าใครจะฟาร์มตังอย่างเดียวโดยที่ไม่สนว่าจะเอาตัว secret นะ ผมคิดว่าที่นี่มันอาจจะมายากนิดนึงอ่ะ ผมยังเชียร์บ่อคาเคนมากกว่าที่นี่อีกผมคิดว่าที่นี่อาจไม่สู้บ่อคาเคนจริงๆนะทุกคน ปลามันลบ60 55เองอะตัว ลบมากกว่านี้มันออกยากจังเลย บ่อคาเคนนี่คือแทบจะออกนาทีละ 3-4 ตัว โอ้ยนี่ไงลบ80มาแล้วใครจะไปรู้รอดูเม็ดเงินตอนขายแล้วกัน เดี๋ยวเราตัดไปตอนออโรราหมดเลยดีกว่านะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับทุกคนโอเคครับตอนนี้ออโรราก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราลองไปขายปลากันดูดีกว่า ผมว่ารวยเละแน่เลยวะ รู้สึกว่าปลามัน ดูๆมันออกมาเยอะอยู่นะ ตัวแพงๆเนี่ย ไป หมดตัวหรือยัง ยังเหรอ อ๋อ โอเค ที่นี่ได้มา1,100,000ใกล้เคียงเลยแต่ว่าข้อเสียคือไปยากมากโอเคเราไปดูที่สุดท้ายกันดีกว่าชั้นสุดท้ายเลยชั้น4ซึ่งผมเซตเกิดไว้นะเราจะใช้หอยวาไป ตรงนี้เราบินไปนะทุกคน อย่าไปกระโดดเลยเสียเวลา ถึงประตูวาร์ปแล้ว วาร์ปได้เลย โอเคครับทุกคนนี่คือที่ที่เราจะฟาร์มกันนะ ผมคิดว่าที่นี่คือฟาร์มดีที่สุดแหละ เพราะว่าปลามันลบ85นะ เยอะกว่าทุกที่เลย ตัวที่แพงที่สุดอะเสกออโรรา ตัวแรกก็มาเลยนี่ไง ลบ85ขออนุญาตครับทุกคน ไม่เร่งเวลาก็เดี๋ยวจะ skip ไปตอนตกเสร็จแล้วออโรราหมด โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ออโรราหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมตกเกินมานิดนึงด้วย เราไปขายดีกว่าทุกคน แต่ว่ารู้สึกว่าปลาตัวที่ลบ85ไม่ค่อยออกเท่าไหร่เลย แต่โดยรวมก็ได้อยู่ คิดว่าน่าจะรวยไม่แพ้กัน ไปเลย โว้ 1,400,000 ตกประมาณออโรรา1อันแล้วก็เลยมาประมาณ 3-5 นาทีนะเมื่อกี้ เพลินไปหน่อย เอาแล้วทุกคนไปเลือกฟาร์มกันได้นะ ผมไม่รู้เลยว่าเบ็ดคูณ8มันจะทำให้รวยได้ไวขนาดนี้ ผมบอกเลยบอกคาเคนก็เอาอยู่ โหดเหมือนกัน รวยไวด้วย ขายง่ายไปง่าย ขอให้ทุกคนฟาร์มให้รวยให้สนุกนะทุกคน สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ